ให้ตัวอย่างว่า มองเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูรูปใกล้ๆแล้วกันนะคะ ดูแต่รูปนะ จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่าเขากำหนดมวลมาให้เรา มวลของวัตถุที่แกว่งเป็นวงกลมคือ2กิโลกรัม กำหนดความยาวเชือกมาให้คือ2เมตร แล้วเชือกนี้ทำมุมกับแนวดิ่ง37องศาอันนี้ถ้าเขียนเป็นโจทย์ก็จะเขียนว่าเชือกทำมุมกับแนวดิ่ง37องศาเมื่อสักครู่นี้เชือกทำมุมกับแนวระดับ นะคะ ข้อนี้ให้เชือกทำมุมกับแนวดิ่ง37องศา จงหาแรงสู่ศูนย์กลาง จงหารัศมีของวงกลม ตัวนี้ไม่ได้ให้แรงตึงเชือกมาแต่เขาให้แรงตัวอื่นมา มองออกไหมคะว่าให้แรงอะไร ให้แรงตัวไหนมาคะ ใครใส่ทิศแรงสู่ศูนย์กลางไม่ถูกบ้าง นักเรียนจะเห็นว่าแนววงกลมคือแนวเส้นปะที่เป็นรูปวงรีข้างล่างนี่คือแนววงกลมที่วัตถุเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้น ตรงเส้นเชือกเนี่ยจึงไม่ใช่แรงสู่ศูนย์กลางเพราะมันไม่ใช่ จุดศูนย์กลางของวงกลม ตัวที่เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือทิศนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ เราสามารถหาได้จากอะไรถามว่าโจทย์นี้กำหนดแรงอะไรมาให้ ให้แรงอะไรมา ปรึกษากันได้ ดูออกไหมคะ ให้มวลมาเท่ากับเรารู้อะไรวัตถุแขวนอยู่เนี่ย mg สรุปว่าโจทย์นี้ให้อะไรมา ให้ mg มาเท่ากับเท่าไหร่คะ20 นิวตัน เมื่อ mg เท่ากับ20 นิวตัน ข้างบนก็ต้องเท่ากับ20 นิวตัน ข้างบนนี้เราหาได้จากอะไรคะ แรงบนเนี่ย มาจากอะไรคะตัวนี้เป็นแรงตึงเชือกใส่ทิศของแรงตึงเชือก เราจะได้ว่าถ้าเราแตกแรงตึงเชือกเข้าไปเห็นไหมคะ แตกแรงตึงเชือกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้ว่า T อะไรคะ T cos 37นะคะทำไมไม่เป็นไซน์เพราะว่าถ้ามุมนี้37มุมแย้งด้านนี้จะเป็น37เพราะฉะนั้นด้านนี้นะคะ เราจะได้แกน y ตรงนี้ได้ว่า t cos 37 องศา แล้วแกน x ล่ะคะที่มีทิศเข้าหาจุดศูนย์กลางดังนั้นด้านนี้ก็จะได้เป็น t sin 37 องศา เราจะหาแรงสู่ศูนย์กลางได้นักเรียนต้องรู้ค่าแรงตึงเชือกก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้จะหาแรงตึงเชือกได้ก็ต้องหาจากแกน y จากแรงบนเท่ากับ แรงล่างจับมันเท่ากัน พอได้ยัง พอจับมันเท่ากันแล้ว ได้ยังคะ จะขยายรูปตรงนี้นิดนึงเขียนไม่ค่อยสะดวกนะ ให้มวลเท่ากับ2กิโลกรัมตรงนี้ก็จะเป็น T แรงตึงเชือก มุมตรงนี้37องศา แต่เข้า2แกนนะคะแกนนี้มีที่เข้าหาวงกลม ด้านนี้คือแรงสู่ศูนย์กลางซึ่งมีค่าเท่ากับ T sin 37องศา แรงบนเท่ากับ T cos 7องศา ให้มวลวัตถุมา2กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราได้ว่า mg เท่ากับ20นิวตัน แรงบนเท่ากับแรงล่างเพื่อหาค่า t นะคะจากแกน y นะหาค่า t เราจะได้ว่า t cos 37องศาเท่ากับ mg t cos 37เท่ากับเท่าไหร่คะ4ส่วน5เท่ากับ20เพราะฉะนั้น t มีค่าเท่ากับ25งงไหม ย้ายนี้มาก็เป็น5ส่วน4 5คูณ20ได้100 100หารด้วย4ได้20แรงตึงเชือกเท่ากับ25นิวตันพอได้แรงตึงเชือกก็ไปแทนในแกน x เพื่อหาแรงสู่ศูนย์กลางเราก็จะได้ว่าแรงสู่ศูนย์กลางเท่ากับ อันที่2 Fc มีค่าเท่ากับ T sin 37 องศา T ของเราคือ25คูณด้วย sin 37คือ3ส่วน5เราก็จะได้เท่ากับ15นิวตัน นี่คือการหาแรงสู่ศูนย์กลาง เขากำหนดความยาวของเชือกมาให้ เพื่ออะไรคะ หารัศมีของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมหาได้ไหม ได้ไหมคะ ถ้านักเรียน พิจารณาที่รูปภาพอีกครั้งหนึ่งเอารูปบนนี้ก็ได้ ตรงนี้ผ่านนะคะ ถ้านักเรียนดูรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเราลากเส้นนี้ต่อแล้วก็แนวดิ่งตรงนี้เราจะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้เกิดขึ้นนะคะด้านนี้เรารู้ว่าคือด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่2 เมตร เพราะฉะนั้นเราหาด้านนี้ได้ไหมในเมื่อเรารู้มุม เดี๋ยวเราจะยกรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาจะได้ไม่งง นะคะ เมื่อเราหารัศมีเราจะหาได้จากสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะคะครูขอยกมาตรงนี้ ด้านนี้คือ2ให้หาด้าน R นี่คือมุมฉาก นะ ด้าน2 เมตรคือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้าน R คือด้านตรงข้ามมุม37ต้องการหาด้านตรงข้ามมุมรู้ด้านตรงข้ามมุมฉากใช้ไซน์คอสหรือแทน ไซน์คือข้ามฉาก ข้ามฉาก คอสคือชิดฉาก แทนคือข้ามชิดเพราะฉะนั้นใช้อะไร ไซน์เท่าไหร่คะ37 องศาเท่ากับด้านตรงข้ามมุมคือ R ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากคือ2หรือความยาวของเชือก นะคะเพราะฉะนั้น R มีค่าเท่ากับ2คูณด้วย ไซน์37แทนค่าเลย2คูณด้วย3ส่วน5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ6ส่วน5คือเท่าไหร่นั่นเอง 1.2 หน่วยเป็นเมตร นี่คือรัศมีของวงกลมเท่ากับ 1.2 เมตร พอได้ไหม โจทย์คล้ายๆกัน ขอเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อย ให้นักเรียนลองทำดู และขอสุ่มเลขที่ออกมาเฉลย ทำได้ได้แต้มทำไม่ได้ไม่โดนหักคะแนน นะคะ พร้อมยัง เปลี่ยนตัวเลขคือมุมจาก37เป็น60แล้วก็เปลี่ยนจากมวล2กิโลกรัมเป็น1กิโลกรัม ลองดูนะคะ ถ้ามีอาสาสมัคร เพื่อนก็จะไม่ต้องลุ้น แต่ถ้าอยากตื่นเต้นเราจะ จับฉลาก ชอบตื่นเต้นนะ เราจะให้คนแรกออกมาหาแรงตึงเชือก ไล่กันนะคนที่หนึ่งหาแรงตึงเชือกเอาเต็มพื้นที่เลยนะคะคุณลบบนกระดานนะเสร็จยังคะ พอคนที่หนึ่งทำเสร็จแล้ว คนที่สองให้มาหาแรงสู่ศูนย์กลาง คนที่หนึ่ง หาแรงตึงเชือก คนที่สอง หาแรงสู่ศูนย์กลาง คนที่สาม หารัศมีวงกลม มีอาสาสมัครไหมคะคนที่หนึ่งอามา เชิญเราได้แล้วสุภาพบุรุษ อาจารย์เล็กของเรานี่เอง อาจารย์เล็ก รับเข้าฝันทั่วราชอาณาจักร ข้อสองใครคะหาแรงสุดอาจารย์มาเลยมาเลย นี่ไฟแรงไฟแรง มีใครหาข้อสามไหม หารัศมี เอาฝั่งนี้บ้าง ใครแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนคนนั้นเอามาหารัศมี เอามีอีกมีแปลกอีก จะเล็กเบี่ยงตัวนิดนึงให้ปลายทางดู หาจากแนวดิ่งใช่ไหมคะ ในแนวดิ่งเนี่ยถ้าเราใส่แรงไปแล้วเราจะได้ว่าแรงขึ้นก็คือ T cos 60 แรงลงคือ mg นะคะ cos 60 เท่ากับ 1 ส่วน 2 เพราะฉะนั้นแรงขึ้นเท่ากับ T ส่วน 2 นะคะ แรงลงก็เท่ากับ1คูณด้วย 10 ได้ 10 เพราะฉะนั้นแรงตึงเชือกมีขนาด 20 นิวตัน ต้อง ต่อไปคนที่สองกำลังหาแรงสู่ศูนย์กลางจากแนวแกน x นะคะเราจะได้ว่า FC เท่ากับ T sin 60 ใครยังแตกแรงไม่เป็นอีกบ้าง มีไหมคะ คงไม่มีแล้วนะผ่านมาดูที่ข้อ 2 ข้อ 2 หาแรง สู่ศูนย์กลาง ข้อ 2 แรงสู่ศูนย์กลางหาจากแนวระดับได้ว่า FC เท่ากับ T sin 60 องศา นะ T ของเราคือ 20 นิวตัน sin 60 คือรูท3ส่วน2ได้เท่ากับ 10 รูท3หรือ 1.732 คูณด้วย 10 ก็คือ 17.32 นิวตันเสร็จแล้วให้หารัศมี มีอาสาสมัครอีกไหมคะ สาวๆยอมแพ้ได้ไงวันนี้ เอาสองคนเลยสองคนเลยมา สองคนได้ ไม่เอา มาไหม ไม่เอาอ่ะเสียสละให้สาวๆ โอเค ไม่ยากใช่ไหมคะ คนอื่นพอได้ไหม ได้หรือยัง ได้แล้วทีนี้ถ้าเกิดครูเปลี่ยนความยาวเชือกบ้างก็คงจะหาได้นะคะอันนี้หาจากอะไร สามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากจะมาจากรูปนี้ นะคะ มุมนี้60ใช่ไหมคะ ด้านนี้คือ2ด้านนี้คือรัศมีวงกลม ก็ใช้ sin 60เท่ากับ r ส่วน2 r ก็เท่ากับ2 sin 60นะคะ เราก็จะได้ว่าเท่ากับรูท3ค่าประมาณก็คือ 1.732 หน่วยของรัศมีหน่วยระยะทางคือเมตรนะคะส่วน2ปริมาณนี้ มีใครใส่แรงไม่ถูกบ้าง ว่ามาจากอะไร ครูจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะมาจากมวลของเรา1กิโลกรัม นะคะ ทิศในแนวนี้ก็คือแรงตึงเชือกอันนี้คือ T ใช่ไหมคะ ซึ่งทำมุมเท่าไหร่60 กับแนว ดิ่ง เพราะฉะนั้นพอแตกเข้ากับแกน y เราก็จะได้ว่า T cos 60 T cos 60 องศา แรงลงของเราคือ mg เท่ากับ 10 นิวตัน แต่เข้าแกนแนวระดับตรงนี้เราจะได้ว่า FC เท่ากับ T ไซน์60 องศา หาค่า t จากแกน y คือแรงบนเท่ากับแรงล่างก็จะได้ค่า t ออกมาหลังจากได้ค่า t มาแทนในสมการนี้จะได้แรงสู่ศูนย์กลางนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆที่เราใช้หาในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ